สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับป้าอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าอ้อยจะชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นมะนาวนะคะ นี่ต้นมะนาว เป็นมะนาวพันธุ์ยักษ์นะคะ ลูกใหญ่ๆค่ะ ลูกที่เท่ากำปั้นนนนะคะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมดินกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นดินเรามีอยู่ในสวนเราหาหน้าดินนะคะ มาผสม มาเทลงข้างล่างกับขี้วัวก่อนนะ พอเราหมักขี้วัวไปข้างล่างแล้วเราก็มาเตรียมดินปลูกนะคะ เทลงใน กระบะหรือบล็อก บล็อกตัวนี้เป็น บล็อกยางล้อรถนะคะ ที่เราจ้างเขา เราซื้อเราจ้างเขาทำนั่นแหละเนาะ เรามียางล้อรถเยอะๆนะคะ จ้างเขาทำไว้เราก็มาทาสี ไว้ปลูกต้นไม้ปลูกสวนครัวนะคะ พืชผักสวนครัว วันนี้เราจะลองมาปลูกต้นมะนาวไว้ด้านหน้าบ้าน โอ้โห รากไม่เบานะคะ อันนี้เป็นกิ่งชำที่เราเพิ่งมาใส่ถุงดำ ใส่ถุงดำได้ไม่ถึงเดือนนะคะ ได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์ เรา
นิดหน่อย
มองดูแล้วเห็นเขา
บี้ดินออกนิดหน่อย
อุดมสมบูรณ์ออกดอกนะคะ
ให้โดนราก
ดอกก็ออก มาน่าเอามาปลูกลงดินนะคะ น่าจะต้นแข็งแรงแล้ว เราก็เลย นำมาปลูกไว้ด้านหน้านะคะ นี่เราวางลงตรงกลางนะคะ แล้วเราก็กลบใช้ดินกลบดินเก่านะคะ กับรากของเขา แล้ว เรา กลบให้ทั่วก่อนนะคะ ดินรู้สึกจะกระบะนี่ไม่พอ ขอเพิ่มอีกสักถุงนะคะ แล้วเทลงไปทั้งถุงนี้เลยนะ ทั้งถุงนี้ก็น่าจะพอดี อันนี้เป็นดินปลูกเนาะ ซื้อเขามาแล้วก็จะเอามาเท ผสมกับดินที่เราปรุงแล้วนะคะ ที่เราปรุงกับขี้วัวกับดินสวน กลบเขานะคะ เบาๆ ไม่ต้องกดแน่นเนาะ เพราะว่ารากเขาเพิ่งแทงออกมา รากเขาเดินเร็วนะคะ เพราะว่าเราเอาออกมาจากไอ้กิ่งตอนเนี่ย เราเพิ่งมาลงในถุงดำเนี่ย คือ ไม่ถึงเดือนแน่นอนนะคะ ประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ ดูดอกเขาสิคะ ดอกมีกลิ่นหอมด้วยนะ ดอกมะนาว ใบเขาก็ ใบเขาสวยนะ โครงต้นเขาก็ดูแข็งแรง ก็เลยนำมาปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้เขาหน่อยนึงนะคะ รดน้ำ ปลูกใหม่ต้องรดเลยนะคะ ใบร่วงแล้วเนี่ย ใบมะนาวนะคะ พอเรารดน้ำเขาพอประมาณนะคะ เพราะว่า ช่วงเช้าเย็นเราก็ต้องทำการรดน้ำเขาเป็นเวลา นี่ก็คืออีกบ่อหนึ่งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ นี่บ่อที่2เราจะมีกิ่งพันธุ์อยู่2ต้นนะคะ หลุดเลย ต้นนี้ก็เหมือนกัน มองเห็นรากเขาแล้วนั่นนะคะ รากเขายังไม่เยอะ เพราะว่าเขาเพิ่งเดินนะคะ รากเขาเพิ่งแทงออกมา เพิ่งเดิน ขนาดเขาอยู่ในถุงเล็กๆนะ ในถุงดำ รากเขาก็เดินออกมา เราก็เลยคิดว่าน่าจะให้เขามาอยู่ที่กว้างๆนะคะ เอากระบะ บล็อก ยางรถนี่แหละนะ มาตั้งให้เขา แล้วก็ปรุงดินให้เขา แล้วเราก็ทำการปลูก บริเวณกว้างขึ้น รากเขาน่าจะเดินได้ดีขึ้นนะคะ เดินได้มากขึ้นดีขึ้น เขาก็จะ เติบโตงอกงามนะคะ เขาก็เจริญเติบโตเร็วนั่นเองเนาะ ปลูกเสร็จแล้วรดน้ำให้เขานิดนึงนะคะ ให้น้ำ ให้แร่ธาตุ ให้อาหารอยู่ในดิน น้ำเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ นี่ต้นที่2นะคะ จะอยู่ห่างกันประมาณ 5 เมตรนะคะ อยู่ฝั่งหน้าบ้าน อยู่ใกล้ๆริมสระน้ำ ฝั่งด้านนี้จะเป็นถนนเดินเข้ามา ในบ้านสวนนะคะ ให้เป็นการประดับนะคะ เป็นการตกแต่งประดับสวนประดับบ้านได้ด้วยนะคะ การปลูกต้นมะนาว ไว้กินไว้ใช้หรือเราจะปลูก ต้นไม้ที่ประดับบ้านนะคะ ต้นมะนาวก็ประดับได้ด้วยนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย2ต้นนะคะ เราจะมาดูผล การ ให้ผลผลิตนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า